ด้วยรักและวิญญาณ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สิบเอ็ด ม่านอาคม เนื้อทองของพี่ ดอกหญ้าสีขาวถูกเด็ดขึ้นมา แล้วพันทบเกี่ยวคล้องหมุนเป็นวงขนาดใหญ่ พอให้ข้อแขนสอดเข้าไปได้ กำไลดอกหญ้าน้อยราคาถูกนำไปวางอยู่บนพานสีเงิน พราหมณ์หนุ่มนุ่งขาว ห่มขาว คล้องประคำเส้นยาว เครื่องหน้าหล่อเหลางดงาม หากแต่นิ่งขรึม นั่งขัดสมาธิเข้าฌาน หลับตานิ่งหาออกไปได้สักวา คือพราหมณ์เฒ่าเคราขาว ผู้เป็นอาจารย์ นั่งหลับตาอยู่ด้วยอาการเดียวกัน หลังจากครูพราหมณ์เชี่ยวชาญวิชาถอนคุณไสยมนต์ดำ อันเกิดจากหมอคุ้มนั้นปล่อยมาหมายเอาชีวิตของพรเทพได้แล้ว พรเทพตัดสินใจขออนุญาตลาพ่อและแม่ เพื่อเข้าป่ามาฝึกวิชาคาถาเรียนอาคมกับพราหมณ์บุญ ผู้เป็นอาจารย์ เนื่องจากลูกชายเพียงคนเดียวเพิ่งรอดตายจากการถูกคุณไสยมนต์ดำครอบงำ ทั้งพ่อและแม่นั้นจึงเห็นสมควร อยากให้ลูกมีวิชาอาคมติดตัวบ้าง เพื่อจะได้ใช้ป้องกันตน ซ้ำยังอาจช่วยเหลือผู้คนได้กุศลอีกต่อหนึ่ง จำไว้นะพรเทพ วิชาอาคมนี้เหมือนมีด เหมือนพระ ใช้ตัดไม้สร้างเรือนก็ได้ ใช้หั่นเนื้อ หั่นผักเลี้ยงชีพตนก็ได้ ใช้ตัดเชือก ตัดบ่วง ห่วงคล้องช่วยชีวิตสัตว์ชีวิตคนก็ได้ เช่นเดียวกัน มันก็อาจจะใช้เข็นฆ่าปลิดชีพตนเองหรือผู้อื่นได้เหมือนกัน มีมีดคม มีวิชาดี เจ้าอย่าลืมมีศีล มีธรรม มีสติครองตนให้ดีด้วย ไม่อย่างนั้นแล้ว มันก็เหมือนเราถือมีด ถือพระอันไร้ฝักป้องกัน เดินท่องล่องลอยออกไปอย่างนั้น พลาดพลั้งอาจทำให้ตัวเราบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตาย เป็นอันตรายทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ขอรับอาจารย์ ขนมต้มคลุกมะพร้าวขูดสีขาว ใส่ไว้ในกระทงใบตองรองอยู่ด้านล่าง มีชาวบ้านที่รู้ข่าว การมาตั้งสำนักของพราหมณ์ ผู้ทรงคุณวิชาแก่กล้า ต่างพากันนำมามอบให้ เนื่องจากสำนึกในบุญคุณของครูพราหมณ์ ที่เคยช่วยเหลือปัดเป่ารังควานร้าย สิ่งอัปมงคลมนต์ดำทั้งหลายให้ห่างไกลไปจากหมู่บ้าน แววตาอบอุ่นอ่อนโยน ก้มลงไปมองกระทงใบตองของหวานห่อน้อย นิ้วเรียวหนาเอื้อมไปหยิบกำไลดอกหญ้าจากพานเงินมาวางซ้อนแล้วช้อนยกขึ้นมาประคองไว้ด้วยมือทั้งสอง พราหมณ์หนุ่มรูปงามหลับตาพริ้ม เพเยอริมฝีปากอิ่มท่องมนต์บทหนึ่ง ในใจระลึกถึงใครบางคนที่อยู่ห่างไกล เนื้อทองของพี่ อสุรกายร่างผายผอมกอดเกาะอยู่บนเสาเรือนสูงส่วนบนสุดมีผ้าสามสีผูกประดับไว้กับแผ่นทองคำเปลวที่ไอ้ครั้นเอามาแต้มให้เพราะเจ้าของเสาบอกว่าอยากให้เสาอันตนสิงสู่ดูสวยงามกว่าเสาไม้ต้นอื่น เจ้าของดวงตาฉ่ำเลือดสีแดงฉานสะบัดหันไปมองกระทงเครื่องเซ่นผี เมื่อได้กลิ่นหอมลอยมาอสุรกายแขนขายาวคลานไต่ลงจากเสาไปนั่งยองมองถ้วยข้าวถ้วยขนมของตน เห็นขนมใหม่จัดใส่อยู่ในถาดพร้อมกำไลดอกไม้สีขาวพวงน้อยถักร้อยเป็นพวงกลม กระดูกข้อนิ้วดำเกรียมยื่นเขี่ยลงไปในกระทงใบตองเล็กหันข้างเอียงไปทางไอ้ครั้นผู้มีหน้าที่เตรียมเครื่องเซ่นให้ด้วยความปิติใจ ไอ้ครั้นขนม ดวงจิตอันแข็งแกร่งเปล่งกระแสเสียงเข้าไปในข่ายรู้ของศิษย์ครูเดียวกัน อะไรของมึง ไอ้ครั้นเงยหน้าขึ้นมาจากการฝันด้วยสายสิญจน์ ขนม วิญญาณผีหยิบขนมต้มลูกกลมขึ้นมาชูอวดให้ไอ้ครั้นเห็น เออคงมีชาวบ้านที่ไหนทำบุญมาให้มึงนั่นแหละดีเหมือนกันกูจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวหาขนมมาให้มึง ไอ้ครั้นหันไปสนใจการฝันด้วยสายสิญจน์ต่อเพราะหลายปีให้หลังมานี่ตั้งแต่บ้านพ่อหมอคุ้มมีคนแวะเวียนมาให้ช่วยก็ไม่เคยพร่องด้วยขนมข้าวต้มของคาวของหวานเลี้ยงผีไม่เคยมีขาด แต่ละชิ้นแต่ละอย่างมีแต่ของดีของอร่อยทั้งนั้น เพราะเมื่อมีคนสมปรารถนาจากการมาบนบานขานกล่าวขอนั่นขอนี่กับผีเนื้อทอง คนเหล่านั้นบ้างก็ตอบแทนด้วยการทำบุญมาให้บ้างก็ต้มข้าวต้มปลาทำมาเป็นเครื่องเซ่นผีแม้บางทีบางครั้งเนื้อทองนั้นไม่ได้ข้องเกี่ยวแต่คนไม่รู้ก็เหมาเอาเองว่าเป็นเพราะผีเนื้อทองช่วยหรือบางทีเนื้อทองมันแค่กระดิกตีนชี้นิ้วใช้ให้ผีบริวารตนอื่นไปทำแทน หากไม่ใช่งานยุ่งยากเหลือบากว่าอำนาจมัน กำไล มือเกลียมเกี่ยวกำไลดอกหญ้าขึ้นมาก็จะหันไปมองประตูห้องของหมอคุ้มผู้เป็นพ่อเมื่อเห็นว่าพ่อยังไม่ออกมาจากฌานวิญญาณลูกชายหัวรั้นจึงคลานแอบขึ้นมานั่งอยู่บนหลังคาเรือน แม้เวลาผ่านไปนานหลายปีกำไลดอกหญ้านี้มันยังเป็นสิ่งแทนตัวแทนใจ ทำให้วิญญาณน้อยหัวนึกรู้ได้ว่าขนมและของในกระทงนี้ผู้ใดทำบุญส่งมาให้ อสุรกายรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวขึ้นมานั่งห้อยขาอยู่บนหลังคาเรือน สายตาเหม่อมองทอดออกไป ในมือประคองกระทงขนมต้มไว้อย่างมีความสุข พี่ กำไลดอกหญ้าวงเล็กสวมลงไปตรงส่วนของเงาปั้นลมบนหลังคา รวมกับพวงกำไลแบบเดียวกันหลายชิ้นหลายอัน หากแต่เนื้อทองรู้ว่ามันถูกส่งมาจากผู้เดียวเท่านั้น ของที่กูให้มึงไปหาได้มาแล้วหรือ ได้มาครบแล้วจากพ่อหมอ เส้นผมกับเศษผ้านุ่ง วันเดือนปีตกฟากเวลาเกิด ชายคนหนึ่ง ใบหน้าบึ้งตึง นั่งขมวดคิ้วยื่นผ้าขาวห่อเส้นผมหยิบมือหนึ่งกับชายผ้านุ่ง เหมือนถูกฉีกออกมาส่งให้หมอเสน่ห์ มึงแน่ใจหรือว่าอยากให้มันเกลียดกัน อยากให้มันทิ้งลูกทิ้งเมียมันแน่หรือ หมอคุ้มแบมือมองสิ่งที่ได้รับมา แน่ใจจ้ะ ข้ารักพี่เขา แต่ แต่มันมีลูกมีเมียอยู่แล้ว เฮ้ย ถ้ามันจะกลับมาหามึงคงไม่ง่าย มึงเลยอยากให้เมียมันชังน้ำหน้าผัวตัวเอง เพื่อที่มึงจะได้เข้าไปชิงผัวเข้ามาอย่างนั้นสิ พ่อหมอเมตตาข้าเถิด อันความรักของคนเช่นข้าน่าละอายและอาภัพนัก ชายหนุ่มผู้ลุ่มหลงรักในบุรุษเพศเดียวกัน นั่งก้มหน้าน้ำตาหยด เอ็งจะรักหญิงหรือรักชายด้วยกันนั้น ข้าไม่ใคร่สนใจดอก ในเมื่อเอ็งอุตส่าห์บากหน้ามาขอให้ช่วย ข้าจะเมตตาเอ็งสักครา ขอบพระคุณพ่อหมอเหลือเกินที่เมตตาข้า เฮ้อ แต่ข้าไม่ได้ทำให้เอ็งเปล่าๆดอกนะ ข้ารู้ มือสั่น ยกพานขันขึ้นมาจรดเหนือหัว ยื่นส่งให้หมอเสน่ห์ตรงหน้า นี่ หมอคุณใสช้อนมือลงไปรองรับพานนั้น พร้อมท่องคาถาพึมพำสองสามบท แล้วเป่ามนต์ผ่านไปบนหน้าผากแคบ อสุรกายดำเกรียมแยกเขี้ยวยิ้มออกมาอย่างยินดี ยื่นนิ้วชี้จรดลงบนกลางกระหม่อมของคนที่กำลังก้มลงกราบซาบซึ้งในตัวพ่อ การรับขันคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ อบอวลไปด้วยมนต์ขลังอันหลายคนไม่ใคร่รู้ และมองเห็นเป็นสิ่งปกติธรรมดา หรือบางคนเข้าใจคลาดเคลื่อน คิดว่าเป็นการบูชาครู โดยหารู้ไม่ว่าในทางไสยศาสตร์มนต์ดำนั้น มันคือการสร้างพันธะระหว่างครูและผู้ไหว้ เป็นการยินยอมให้อีกฝ่ายใช้ร่างกายตลอดถึงขันธ์ทั้งห้าของตัวเราอันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยรวมแล้วคือการยึดเอาร่างกายและวิญญาณของคนผู้นั้นไปเป็นสมบัติของตน อาจเพื่อให้เรารับถ่ายกรรมหนักหรือรับกรรมแทนมีให้เห็นเสมอ ที่ผู้ไม่รู้รับขันมาแล้วเกิดปวดเมื่อยแขนขาโดยหาสาเหตุไม่ได้ หรือหนักกว่านั้น บางคนถึงขั้นชะตาขาด ถึงคราว ถึงคาดก่อนวัยอันควร ดีร้ายก็เจ็บไข้ได้โรค ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ถึงกระนั้นกิเลส ความมัวเมาลุ่มหลงของคนเรา ก็ทำให้คนเหล่านั้นยอมแลกทุกอย่างได้ เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนปรารถนา แม้จะเป็นเพียงการครอบครองชั่วครั้งชั่วคราวก็ตามที อีกสามวันเองค่อยกลับมาใหม่พิธีนี้ข้าต้องใช้เวลาในการทำพิธีมาก ขอรับพ่อหมอ ไอ้หนุ่มร่างเล็กบอบบางคล้อยหลังออกพ้นชายคาเรือนไปได้ไม่นานไอ้ครั้นคลานเข้ามานั่งจ้องห่อผ้านั้นทำท่าสงสัยอีกด้านติดเสาเรือนไม้ตกน้ำมัน ผีเนื้อทองนั่งยองกอดเข่าโยกตัวไปมาอยู่ใกล้ๆพ่อครูถ้ามันอยากได้ผัวเขามากทำไมมันไม่ให้พ่อครูทำเสน่ห์หรือขอน้ำมันพรายไปดีใส่เสียก็สิ้นเรื่อง ถ้ามันทำอย่างนั้นชาวบ้านร้านตลาดก็คงครหาได้ว่าไอ้แสงทิ้งลูกทิ้งเมียมาเอาผู้ชายอย่างมัน แต่ถ้าเมียมันเป็นฝ่ายชังน้ำหน้าผัวแล้วไล่ผัวมันออกจากเรือนเสียเอง มันก็ไม่ต้องกลัวต้องเกรงขี้ปากชาวบ้านอย่างไร อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไอ้ครั้นมึงไปเตรียมของวันนี้กูจะให้มึงเป็นคนทำพิธีฝังรูปฝังรอย จ้ะพ่อครู ป่าช้าฝังผีเสียงสวดคาถาถามมนต์ดำ ทำให้คนเกลียดกันดังพึมพำออกมาจากปากไอ้ครั้นศิษย์เอกของหมอคุ้มหมอเสน่ห์ผู้เก่งกล้ามีวิชามาก มือหยาบล้วงลงไปในหม้อดินเผาเก่าๆด้านข้างมีอักขระลงคาถาอาคมแล้วปิดทับไว้ด้วยผ้ายันอีกชั้นหนึ่ง ดินเหนียวสีดำถูกล้วงขึ้นมาแล้วนำมันผสมเข้ากับขี้ผึ้งปลุกเสก ปั้นให้มีรูปร่างคล้ายผู้หญิงตัวหนึ่งผู้ชายตัวหนึ่งยืนหันหลังใส่กัน มัดด้วยด้ายสายสิญจน์คล้ายมัดตราสังผี จากนั้นวางรูปรอยใส่ลงไปในหลุมผีซึ่งมีเนื้อทองนั่งยองจ้องตาผีเจ้าของหลุมอยู่แล้วคู่คมบังคับให้มันทำตาม ไปทำงานของมึงเสียงแหบเอ่ยสั่งบริวารวิญญาณผีตายโหงโยงตัวก้มหัวรับคำสั่งจากนั้นมันจึงหายวับไปในความมืด ยามดึกสงัดอันเงียบสงบวังเวงของคืนเดือนมืดหมอคุ้มและไอ้ครั้นเดินนำไปเบื้องหน้าผ่านทางสามแพร่ง ซึ่งเมื่อสิบปีก่อนที่ตรงนี้ร่างของเนื้อทองเคยนอนตายจมกองเลือดอย่างน่าเวทนา เวลานี้ริมทางมีชาวบ้านนำไม้มาปลูกตั้งเป็นศาลเจ้าพ่อเนื้อทอง หลังใหญ่เกือบเท่ากระท่อมปลายนา มีคนนำของมาเซ่นไหว้เยอะแยะมากมายไม่ได้ขาด พริบตาหนึ่งมีบางสิ่งวิ่งเข้ามาปะทะดวงจิตของวิญญาณร้ายเนื้อทองสะบัดคอเหลียวกลับไปทางเก่าก็จะหายวับทิ้งให้พ่อกับไอ้ครั้นเดินกลับบ้านกันลำพังสองคน กุฏิพระเก่าหลังหนึ่งตั้งห่างออกมาอย่างโดดเดี่ยวเสียงสวดมนต์บนคาถาพึมพำลอยออกมาให้วิญญาณเนื้อทองร้อนรุ่มไม่เป็นสุข อสุรกายก้าวขาเดินออกไปเบื้องหน้า หากแต่ไม่อาจข้ามพ้นเขตเข้าไปภายในเนื่องจากมีภูมิเทวาสองตายายผู้เป็นเจ้าของเรือนเดินออกมาห้ามไว้ เอ็งมีธุระอันใดหรือเนื้อทอง มีผู้ใดอยู่ข้างในนั้นข้าต้องการเข้าไปข้างในเปิดทางให้ข้า อสุรกายยกมือชี้นิ้วขึ้นไปบนเรือนกุฏิไม้ เรือนนี้อยู่ในเขตดูแลของข้าสองตายาย พวกข้าให้เอ็งเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้ดอก เอ็งกลับไปเสียเถิด ผีเรือนสองตายายยืนขวางอยู่เต็มทาง ถอยไป ข้าไม่อยากทำร้ายผีแก่ วิญญาณน้อยกายร่างแปลงให้ตัวเองสูงใหญ่ข่มขวัญผีตายายหวังทำให้กลัวหากแต่ภูมิเทวามากบารมีกลับยืนนิ่งไม่มีท่าทีวิตกกังวล หลีกทางให้กู ฝ่าตีนใหญ่สะบัดออกไปหวังเตะให้วิญญาณแก่ได้รับบาดเจ็บ กึ่ม ม่านอาคมซึ่งใครบางคนร่ายเพื่อปกป้องกุฏิไม้หลังใหญ่เอาไว้ ผลักวิญญาณร้ายให้กระเด็นออกมาไกลจนเกือบถึงท้ายวัด ตั้งแต่เป็นผีมาสิบปีเนื้อทองยังไม่เคยพลาดท่าเสียทีให้ผีแก่ๆมาก่อนดวงตาสีแดงถลนเหลือกมองสองวิญญาณในร่างขาวสว่างใส ยืนอยู่ภายใต้ม่านอาคมอันตนไม่เคยพบไม่เคยเจอ ข้าบอกว่าเข้าไม่ได้ สองตายายยกมือทำท่าห้ามปรามเสียงแข็ง กูจะเข้า เข้าไม่ได้ หลีกทางให้กู อสุรกายหัวรั้นกระโจนฝ่าเข้าไปในค่ายเขตอาคมแม้เพียงก้าวแรกที่เหยียบย่างร่างผอมดำเกรียมกลับรู้สึกปวดแสบปวดร้อนราวกับกระโดดเข้าไปอยู่ในกลางกองไฟ แก้วหูสองข้างระเบิดลั่นเสียงดังเปรี้ยข้างในหัวปวดตื้อมันมีค้อนเหล็กทุบลงมาซ้ำๆวิญญาณผีเนื้อทองกรีดร้องทุรนทุรายน้ำเลือดน้ำหนองไหลทะลักออกมาจากรูหู ดวงตาสองข้างพลันมืดบอดเหมือนถูกถอดถูกควักลูกตาโยนทิ้งหายไป ร่างกายแขนขาเหมือนถูกจับใส่โครกหินแล้วบี้บดโขลกสับจนป่นละเอียด พ่อ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio